โอ้ซ้ายจัง แค่นี้ speed ดีเลยพี่ โอพา
สวัสดีครับอยู่ผมเต Just a Golf นะครับในช่วง Just a TEST Rating Zone ครับวันนี้เราก็มาให้คะแนนไม้ที่ลองกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเทปนี้ก็เห็นกันแล้วเนาะว่ามันคือตัวไหนตัวอะไรยังไงก็ ต้องขอบคุณ Titleist ด้วยนะครับที่ให้ไปลองกันแล้วก็จะบอกว่าใน gen นี้เป็น gen ที่ 4 ของ T-Series มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ระดับหนึ่งในทางที่หลายๆคนคิดว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่ เขาคิดกันก็คือในตัวของ Titleist เนี่ยตอนนี้สำหรับ T-Series Gen ที่ 4 ถ้าเทียบกับ T-Series Gen แรกๆลงมาสิ่งที่เพิ่มมาสำหรับผมคือความง่าย forgiveness เยอะขึ้นเริ่มให้เรา ทำอะไรได้ง่ายขึ้นกับ Titleist ในปีนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เริ่มง่ายมาตลอดแล้วล่ะ เอาจริงๆสำหรับเจ้าปีนี้ตัวนี้เนี่ย เพราะหนึ่งคือตอนนี้ครับ T-100 ทุกตัวมีทังสเตนถ่วง หัวท้ายนะครับ ถ่วงปลายใบ ถ่วงส้นใบ ถ่วงคอถ่วงปลายใบกับถ่วงคอนะครับ แล้วก็เป็น Dual Forge เหมือนกันทั้งหมด คือเป็นเหล็ก Forge มี 2 บน 2 อันด้านล่างมีช่องบนช่องล่าง ช่องล่างก็มีประกบด้วยตัว Trail Edge ที่ทำขึ้นมาโดย Bob Bogie ก็คือใช้ตัวของ Wedge ของ Titleist เอามาทำให้มันเป็นเจียเบลด้านหลังลงเพื่อ Turf Interaction ที่ดี แล้วก็มีทังสเตนถ่วง ทังสเตนเพิ่มกว่าตัวที่แล้ว 10%คำว่า 10%ของเขาสำหรับผมผมตีแล้วคือ ชัดกว่าเดิมด้วยนะ คือพอทังสเตนมันถ่วงหัวท้ายเพิ่มขึ้น 10%มากกว่าตัวที่แล้ว เท่ากับว่าทังสเตนที่มีน้ำหนักมากขึ้น ทังสเตนที่ มีน้ำหนักมากขึ้นหมายความว่า density มันเพิ่มขึ้นทุกอย่างเพิ่มขึ้น มันก็จะดึง ลงมา ดึงจุดศูนย์ถ่วงลงมาแล้วไว้ข้างหลังอีกทำให้เหล็กของ Titleist นั้นสามารถตี ได้ forgiveness มากขึ้น เพราะว่าทังสเตนทำให้หน้าสะบัดน้อยลง 1 2 คือดึง CG ลงมาเพื่อเพิ่ม MOI นะครับ ก็ตามที่เขาบอกเลยทฤษฎี 3D ของเขาเองนะ 3 dimension ของเขาอ่ะก็คือ distance control เรื่องของ dispersion control แล้วก็เรื่องของ descent angle descent angle หรือว่า มุมตกอ่ะ descent angle หรือว่ามุมตกเนี่ยมันก็ ดีมาตลอดนะสำหรับเหล็ก Titleist นะครับ แล้วก็เรื่อง speed control ก็ดีมาตลอด เรื่อง dispersion ผมว่า เริ่มดีมาตั้งแต่รุ่นที่แล้ว แต่รุ่นก่อนหน้าถ้าเป็นตระกูล T200 สมัยก่อนมันจะมีความฮอตจน dispersion มันกระจาย แต่เรามาพูดถึง T-100 เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง dispersion กระจายเรื่อง distance control ไม่มี นะครับ descent angle ดีขึ้นเดิมเยอะนะตั้งแต่ไปลองมาเนี่ยจะบอกเลยว่าก้านที่ได้ลองใส่ 2 ก้านคือก้านสเปค ที่เป็น ตัว standard ที่ติดมานะครับ ก็คือเป็นตัว AMT แต่ผมได้ลอง AMT ตัวที่เป็น Silver นะครับ ก็คือตัวใหม่แหละ ก็โอเคเป็นก้านทื่อที่เบาขึ้น แล้วพอมาใส่กับ T-100 ก็ให้ตัวมากขึ้นก็โอเคครับ ตอนนี้ T-100 มันไม่จำเป็นจะต้องเอา leading edge กดเพื่อสร้าง spin อะไรแล้ว มันตีปล่อยสบายๆ ผ่าน turf ตีเหมือนเหล็ก CB ธรรมดาไปใหญ่ ๆ ได้เลยอ่ะไม่ได้ต้องแบบโอ้ยขมจะตียากนี่ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ตีสบาย สบายจริงๆ สบายมากๆ ผมตีไปเนี่ยรอบนั้นตีไประยะอาจจะไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่ามือเดี้ยงอยู่เนาะแต่สิ่งที่ได้คือ descent angle ครับ descent angle ตกหยุดตกหยุดตกถอยตกหยุดตกถอยทุกลูก นะ ขึ้นไป Ball speed ดีด้วยไม้ที่มีทังสเตน แล้วก็เวลาเข้าไม่จำเป็นต้องเอา leading edge กดขนาดนั้นแล้ว ทิ้งให้เบลมันก็เด้งเข้าก็ได้ เพราะมือมันก็เดี้ยงอยู่เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่า T-100 ตอบโจทย์ ที่สุด ก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะ control เรื่อง distance ไม่ได้สนใจแล้วสนใจเรื่องการ control เพราะมันสั่งได้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นก้าน AMT หรือก้าน Project X ที่ได้ลองนะครับ มันสั่งได้จริง ๆ มันไม่สะบัดเลยคือหน้าไปทางไหนไปทางนั้นอะ่ะ คือถ้าคุณใช้มือขวาในการคุมหน้าไม้ คุณปิดมันก็ปิด คุณโฮมันก็เปิด ถ้าคุณใช้มือซ้ายในการคุมหน้าไม้ คุณปล่อยให้มัน rotate ผ่าน มันก็ผ่านเลย มันไม่ดื้อเหมือนก่อนๆ sweet spot ใหญ่ขึ้น นิดนึงคำว่าใหญ่ขึ้นนิดนึงคือเรื่องของทังสเตนมันใหญ่ขึ้นทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นมันก็ขยายออก มันก็บานออก ตัวคานที่เป็นตัวเชื่อมระหว่าง ข้างล่างกับข้างบน ที่เวลาเขาปั๊มออกมาแล้วมันจะมีคานตรงกลางไอ้คานตรงนั้นก็เอามาสำหรับซับแรงและกระจายแรงออกที่ดี เท่ากับว่าตอนนี้คือมันจะ เป็นเหล็กที่เสถียร และนุ่ม และสามารถ control และสร้าง speed ได้ และที่สำคัญตีแล้วมี spin landing angle ดีตกหยุด เท่ากับว่ามันจะไม่เกิดอาการที่แบบว่าตีแล้วลูกมันจะฉีด hot เกินขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือลดอาการ dispersion ที่มันกว้างให้แคบลง เจ้าตัว 3D ที่บอกคือ dispersion distance angle แล้วก็ distance control นั้น T-100 หลักๆ dispersion control อัปเกรดขึ้นมาสูงมาก และตามมาด้วยตัวของ distance angle แล้วก็เติมตามด้วย distance control เพราะว่าคนที่จะใช้ T-100 ส่วนใหญ่ไม่ worry เรื่องระยะละไม่ว่าเขาจะตีได้ไกลหรือเขาจะตีไม่ได้ระยะ แต่เขา worry เรื่องการขึ้นกรีนของเขามากกว่า ถ้าเขามาใช้ตัว T-100 นะสำหรับเจ้าตัวนี้ loft จะเป็นtour loft ปกติครับ เป็นลักษณะที่เป็น Modern Tour เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะยากหรืออะไร มันไม่ได้โอ้ยแบหงายแอดขนาดนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ มันทำขึ้นมาง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวเรื่องของ variable face thickness ก็คือเวลาที่เขาทำเหล็กขึ้นมาเนี่ยครับ ตรงข้างล่างตรงตำแหน่ง impact ของบอลเนี่ย มันจะมีเหมือนก้อนขึ้นมาก้อนหนึ่งก่อนที่จะใส่ทังสเตน ไอ้ตรงนั้นน่ะก็จะทำหน้าที่คอยกระจายแรงซับแรงช่วยกับคานด้านบนอีก เพราะฉะนั้น sweet spot ก็จะชัดขึ้นอะไรก็จะชัดขึ้น มีสิ่งเดียวที่ หลายๆ คนจะบอกสำหรับคนที่ชอบแบบ ความตี Golf แบบ ต้องแบบโหดร้ายยากลำบากอย่างเงี้ยครับ จะชอบตรงที่ว่า มันจะต้องบางๆ ต้องโครมโครมสำหรับรอบนี้ Titleist ไม่ได้ทำโครมขนาดนั้นครับ จะออกเป็นสีแนวซาตินหน่อยพอเป็นสีแนวซาตินปุ๊บเวลาจดจากข้างบนมาเนื่องจากสีมันด้านขึ้นมันมีความขาวมากกว่าความโครม มันก็เลยดูใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งดูเป็นมิตรดูพองขึ้นเล็กๆ ถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกว่าดูไม่ใช่ภาษาไทย ถ้าเป็นรถยนต์จะเรียกว่า wide body kit จะดูพองๆหน่อยนะครับ ก็เพราะพองขึ้นเพราะทาง stem มันต้องใหญ่ขึ้น 10%แหละ มันก็เลยพองขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์มากขึ้นเมื่อคุณไป fitting ที่ทางของ Titleist เลยก็คือตอนนี้ระบบ Titleist ในการ fitting ของเขามีด้วยกันเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับจากเหล็ก เหล็กสมัยก่อนเวลาที่เขาใส่ไอหัวกับก้านเนี่ยไอตัวที่เป็นอะแดปเตอร์เขายังปรับได้ไม่เยอะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ Titleist ทำคือ Titleist ทำการอัปเดตอะแดปเตอร์ให้เป็น Sure Fit เป็น Sure Fit แบบที่ใช้ใน Hybrid Fairway Driver แต่เอามาใส่กับเหล็ก แต่ใช้เฉพาะ fitting เท่านั้นนะครับ มันก็เลยจะสามารถ fitting ได้แบบละเอียดขึ้นตัวแปรเยอะขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นสำหรับ fitter และง่ายขึ้นสำหรับเราด้วย เพราะมันสามารถดัดแฟลตดัด upright เก็บ loft ที่ต้องการไว้ เพิ่มเบ้าลดทำได้หมด แล้วก็ง่ายๆ คือสมมุติว่าเราต้องการที่จะเป็น loft เท่านี้แฟลตเท่านี้ แต่เราตีแล้วทำไมมันไม่ได้ระยะวะ เออทำไมไม่ได้ระยะวะ มันได้ทุกอย่างได้descent ได้อะไรหมด แต่มันไม่ได้ระยะ เราเปลี่ยนก้านโดยที่รักษา loft เดิมอะไรแบบเดิมได้ครับ เวลานั้นแล้วถึงเวลาสั่งมันก็จะง่ายเลยนะฮะ แล้วก็สมัยก่อนเวลาลองเหล็ก Titleist เนี่ยหัวก็จะเป็นหัวเหมือนที่retail เลย แต่รอบนี้หัวเขาสามารถลดน้ำหนักได้ เพราะมันจะมีหมุดน้ำหนักอยู่ข้างบน ไอ้ตัวนี้ก็คือเอาสามารถเอาไว้สำหรับเรื่องของ swing weight ละครับ ถ้าน้ำหนักหัวมันลดลงกว่านี้ได้นิดนึง มันก็อาจจะเพิ่ม speed ได้ ถ้าน้ำหนักหัวเพิ่มกว่านี้นิดนึงก็อาจจะเพิ่มแรงปะทะได้อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่บางคนแบบหัวเหล็กมันหนักไปอยากจะลด swing weight อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้custom ได้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเวลาคุณไปลองเหล็กตัวT-100ไม่ต้องกลัวแล้วว่าคุณจะตีได้หรือไม่ได้ ก็ต้องกลัวว่าโอ้ยมันเป็นเหล็กโปรเฮ้ยมันง่ายลงกว่าเดิมเยอะ สิ่งที่ได้กลับมาเห็นเห็นเลยคือเรื่องของความสบายในการตี ไม่ต้องจำเป็นต้องเอา leading edge กดแล้ว สามารถใช้ bounce sole ของเขาเด้งช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะ เอาจริงเยอะกว่ารอบที่แล้วอยู่ประมาณหนึ่งเลยล่ะครับ Loft ที่มีสำหรับตัว T-100 ก็จะเป็น pitching อยู่ที่ 45 เหล็ก 7 อยู่ที่ 33 เพราะฉะนั้นมันก็เป็น Modern Tour ครับ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยฉันจะตีลอย ฉันจะตีไม่ลอย ฉันจะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลุยได้เต็มที่เลยครับนะ ดูได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะตีลอยหรือไม่ลอย เพราะยังไงสามารถ custom ให้มันเหมาะกันได้อยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญถ้าคุณจะมาใช้ Titleist ตัว gen ใหม่นี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณต้องมีก็คือสำหรับตัว T-100 นะ ความมั่นใจในการสวิงนอกนั้นมันช่วยหมดแล้วครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย feel ง่าย เบ้าทำงานดี เรื่องของ groove ก็เหมือนกัน ใน groove นั้น groove จะลึกขึ้นในตัวเหล็กยาวเพื่อสร้าง spin ทำให้เวลาตีเหล็กยาวแล้วมันไม่ overshoot เวลาที่มันอยู่ในที่ที่เรา ลายไม่ดี หรือเวลาที่เราตีแล้ว เราต้องการให้เหล็กยาวมี spin ในการสร้าง descent angle หรือต้องการให้มันลอยนั่นเอง มันก็จะมีตัว groove ที่ เรียกว่าลึกขึ้นละเอียดขึ้นกว่า gen ที่แล้ว แล้วก็จะเป็น progressive groove ก็คือไล่เหมือนกับ progressive ในการทำไม้แหละครับ ก็คือเหล็กยาวเบา เหล็กสั้นหนัก อันนี้คือ progressive ใช่ไหม groove เหมือนกัน เหล็กยาว groove เยอะเลยให้ spin มากๆ จะได้ลอยสบายๆ เพราะว่าคนตีเหล็กยาวไม่ลอย เหล็กสั้นลอยอยู่แล้ว หรือว่าเหล็กกลางลอยอยู่แล้วก็ groove ก็ค่อยๆ สบายขึ้น groove ก็ไม่ต้องลึกมาก groove ก็ผ่อนลงผ่อนลงกว้างขึ้นกว้างขึ้น เอาให้มันทำงานได้ดีขึ้น โดยที่ว่าไม่ต้องแบบว่าโอ้ยลึกมากอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับตัว progressive groove นะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญนอกจากเรื่องต้องมา fitting แล้วมาอะไรแล้ว ตัว T-100 ตัวนี้ เป็นตัวที่บู๊ที่สุดก็จริง แต่สมัยก่อนผมจะให้คำนิยามว่าเป็นพี่ใหญ่ที่ต้องยอดฝีมือใช้ต้องอะไรใช้ตอนนี้สำหรับผมผมมองว่าเป็นพี่ใหญ่ที่ ต้องการ ให้คนตี Golf มาตีเขาเยอะๆ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้บู๊ล้างผลาญขนาดนั้นแหละ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตให้คะแนนนะครับ จากที่บอกมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทังสเตนที่เพิ่มขึ้น 10%หัวท้ายใหญ่ขึ้น ตัวบาร์ข้างหลังที่เอาไว้ซับแรงมากขึ้น ตัว sole ด้านหลัง ตัว sole กับ trail edge ด้านหลังด้านล่างที่สามารถทำให้ผ่าน turf ได้ดีขึ้นและง่ายขึ้น ตัว body ของเหล็กที่เบาลงและโปร่งขึ้นเพื่อรับกับทังสเตนที่ใส่เข้าไป ตัวหน้า progressive ที่มีการทำให้ในเหล็กยาวสามารถตีสร้าง spin ได้เยอะขึ้นลอยได้ง่ายขึ้น รวมทั้งหมดนี้มาอยู่ในตัวนี้ ครบทั้งหมด เพื่อการสร้าง Speed Control Dispersion Control และ Descending Angle ที่ดี ในตัว T-100 นี้รวมทั้งหมดแล้วผมขออนุญาต รวมเป็นคะแนนเต point ไว้อยู่ที่ 9.78 คะแนนครับ ถามว่าทำไมให้ 9.78 คำแรกเลยที่ถามว่าให้ 9.78 เพราะหนึ่งคือตอนที่เราไปลองเราเห็นภาพมาแล้วเรารู้สึกว่า T-100 ตัวนี้มันจะยังน่ากลัวเหมือน T-100 ตัวเก่าๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่ออกมาคือ T-100 ตัวนี้ไม่ได้น่ากลัวครับ T-100 ตัวนี้ที่ยังโดดไปไม่ถึง 10 เพราะว่ายังต้องการการซ้อมอยู่ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะช่วยแบบว่าโอ้คนแบบไม่ต้องเป็นยอดฝีมืออยากตีเหล็กหล่อๆมาตีไอ้ตรงนี้ก็ตีง่ายตีได้สบายอยู่แล้วอะแต่ถ้ามันจะต้องการให้เข้าไปใน performance ที่มันสามารถทำได้ในขนาดนั้นนะคุณอาจจะต้องซ้อมและ serious กับมันนิดหนึ่งนะครับ ก็ตามคะแนนที่ให้ไปนะฮะ ยังไงก็ไปลองกันก่อนนะ แล้วก็เลือกก้านได้ตามชอบใจเลย ผมใส่ Project X ตีโคตรมันเลย ผมใส่ AMT ตัว Silver ถึงแม้ว่าตัวก้านสต็อกของ AMT ที่ติดมามันจะเป็นไว้นะ แต่ว่าผมใส่ตัว Silver เพราะเขาให้ลองของใหม่เนี่ย ก็รู้สึกว่ามี feelings ที่ดี มีอะไรที่ดี แล้วผมเพิ่งรู้ว่าถ้าผมจะใช้ Titleist จริงๆ ผมอาจจะต้องดัดแฟตกระจุย 2 ซึ่งตอนที่เราใช้ MB กับ CB 710 เราดัด 1.5 ว่ะ <laughs> เราแฟต 1.5 แต่พอตอนนี้มาต้องเป็นแฟต2นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับแฟนๆ Titleist รอบนี้ตัว100ที่ต่างกับ 150 คือมัน compact จาก 150 loft หงายขึ้นนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรทั้งสิ้นแล้ว มันทำขึ้นมาเพื่อเป็นเหล็กสาย control โดย 100%โดยที่ว่าเรื่องของ Descent Angle หรือเรื่องของ Ball Speed ไม่ได้ตกหายไปไหนเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมไปลองก่อนนะจ๊ะ ก็ตามนั้นครับตามนั้นครับ คอมเมนต์ได้เลยข้างล่างนะครับ คุยกันเลยว่ารู้สึกยังไงได้ไปลองมาแล้ว หรืออยากไปลองอะไรยังไง สอบถามเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยินดีคุยกับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันมานะโอ้รักทุกคนมากๆเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนมานั่งฟังไอ้อ้วนนี่พูดด้วยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เนี่ยครับ QR code ตรงนี้นะครับ ก็มี QR code สำหรับsupport ผมพัฒนาช่องนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นOpen Chat นะครับ ก็ Open Chat ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ จะมีไลฟ์เหมือนกัน จะไม่ได้ทรงเดียวกับไลฟ์ใน YouTube ขนาดนั้นนะ ไลฟ์ใน YouTube ก็จะคุยจริงจังหน่อย แต่ไลฟ์ใน Open Chat มันก็จะปาร์ตี้กันไปนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นปาร์ตี้สไตล์อย่างนั้นมากขึ้นนิดนึง เอามาไว้ระบายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแชทไลฟ์ไม่ใช่ live chat มีไลฟ์ใน YouTube ทุกวันพุธเหมือนเดิมนะครับ เรามาคุยกันได้เนาะ ก็ก่อนจากกันไปต้องขอบคุณสปอนเซอร์ครับ นี่ครับ Titleist ครับผมที่ไปลองไม้ฟุตจอยนะครับ ก็เป็นของเขา Acushnet เนาะ CNX ครับ แล้วก็อุดมพาณิชย์ครับ เรื่องอุปกรณ์ไปทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ในการแต่งโปรเกียร์ครับ ไม้ที่ดีที่สุดจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไลท์โปรครับ ถามว่าทำไมโปรเกียร์เป็นไม้ที่ดีที่สุดจากญี่ปุ่นเขาให้สปอนเซอร์ผมครับ full set นะฮะ แล้วก็ Titleist ก็จะให้สปอนเซอร์อุปกรณ์ต่อๆมาเดี๋ยวจะมีการอัปเดตถุง Golf ผมกัน แล้วก็ไปดูกันว่า Titleist เขาให้อะไรผมมานะครับ แล้วก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ อุดมการญี่ปุ่นมิตซูบิชิ แล้วก็ NS Pro ไปทางอุดมได้เลยนะครับ มีของให้เลือกมีทุกแบบทุกสไตล์ แล้วแต่คุณ request ได้เลย CNX ก็อยู่ที่โพธาลัยครับ เข้าไปได้เลยครับ เน้นการทำไม้นะครับ เป็นร้าน fitting ที่ดีเหมือนกันนะครับ โปรทัวร์ไปเยอะครับ สมบัติชาติเหมือนกันไลฟ์โปรครับ แว่นตากันแดด ของดีของไทย ราคาไม่แพง ใส่ได้ตั้งแต่ว่ายน้ำตี Golf ว่ายน้ำใส่ไม่ได้ ตี Golf ยิงปืนขับเครื่องบินขับรถได้หมดครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ตามกันมาเตรียมกันต่อไปนะครับ แล้วก็มีอะไรทักมาได้กิ้งก้างได้เลยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับรอบนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย